เอาล่ะสวัสดีครับทุกท่านครับซึ่งวันนี้เนี่ยพวกเรานั้นก็มาทำคลิปที่ผมน่ะอยากทำมากที่สุดนั่นคือการแกล้งเพื่อนกันนะผมเอาล่ะซึ่งผมอ่ะก็มาสอนท่านผู้ชมในการแกล้งเพื่อนและการสร้างกับดักนะผมนั่นก็คือเวลาคนเริ่มต้นมาเนี่ยมันเริ่มหมดเอาชีวิตรอดใช่ไหมคือมันก็ต้องเริ่มจากการตัดไม้ติ๊ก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 ใช่ไหมแต่ว่าผมอ่ะมีวิธีนะผมในเมื่อคนนั้นก็ต้องตัดไม้ใช่ไหม ในเมื่อเรา ก็สร้างกับดักนั้นเราก็ต้องสร้างนี่แบบ อืมหน้าแบบมันๆซะหน่อยนั่นก็คือ ที เอ็น ที ไงล่ะก็ว่ามันก็สร้างกับดักได้ยังไงนะมันก็สร้างบนจอได้ไงนั่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยขั้นแรกผมให้คนนับขุดบล็อกไปประมาณสามบล็อกนะผม ให้ขุดไปประมาณสามบล็อกนะผมอืมอ้าวดังนั้นคนก็วางกันนี่เอาไว้ตรงนี้ อย่างนั้นคนก็ขุดตรงข้างๆเอาไว้ด้วยนะผม ขุดตรงข้างเอาไว้ด้วยแกอยากให้เพื่อนรู้เด็ดขาดเลยนะเพราะว่าผมกำลังแกล้งเพื่อนของตัวเองนะผมไอ้ไอ เอาเราเริ่มต้นกันกันต่อนะผมก็ไม่กี้มีโฆษณาเข้านะผมเอาล่ะงั้นคนก็วางบล็อกอันนี้ไปด้วยนะผมจากนั้นคนก็วาง redstone งั้นคนก็เปิดแล้วคนก็เปิดสวิตช์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคงั้นทุกคนก็กดตรงนี้งั้นทุกคนก็วางระเบิดเอาไว้ตรงนี้นะผมแล้วคนอย่าวางตรงกลางนะเพราะไม่เดี๋ยวมันก็ระเบิดตุ้มตาย ใช่ใช่แล้วผมโอเคเดี๋ยวผมวางระเบิดกันนะ เดี๋ยวก่อนตรงนี้มันน่าจะวางไม่ได้นะ อ่า แต่อ่าอ่าอ่า มันก็กระเสร็จแล้วผมอ่าประมาณนี้จากนั้นทุกคนก็ วางบล็อกหญ้าลงไปนะผมถ้าเกิดวางบล็อกอันอื่นเนี่ยคือมันอาจก็ดูแบบ คือมันอาจก็ดูแบบไม่เนียนนะถ้าเกิดวางบล็อกอันอื่นน่ะมาแค่นี้ผมก็กันแบบเนียนๆละโอ้โหดู เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี ที เอ็น ที วางไว้ตรงนี้อีก มาดูวางบล็อกหญ้าไปก่อน อาชิบอ่ะแค่นี้ พวกคุณก็ก็กันเนียนแล้วผมมาเดี๋ยวผมเอานี่เอาขวานทองมาก่อนบอดีบดีผมกาให้เพื่อนนะผม เอาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิตติยะของเพื่อนผมกันดีกว่าว่ามันก็ตกใจแค่ไหนไปดูกันโอเคก็ท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ผมอ่ะก็ปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดแล้วนะผมแต่ผมก็กำลังให้เพื่อนผมเนี่ยเข้ามาเซิร์ฟอยู่นะผม โอเคตอนนี้เพื่อนเข้ามาเซิร์ฟอย่างเดี๋ยวผมรอก่อนนะผม มาผมผมเปิดไมค์ก่อนเลยดีกว่าเอ้าเอ้าไอ้น้องก้าวสวัสดี
วันเด้วันเด้
อืมโอ้โห ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เจอกันบ่อยมาก
เอานั่นขวาอะไรแล้วเนี่ย
ไอ้นางก้าเดี๋ยวเราก็ให้ขวานกับเองนะคือว่าวันนี้เนี่ยเราก็ให้เองไปตัดไม้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันตามเรามาเลยนะ
เดี๋ยวบน
แต่ว่าเองมันต้องตัดไม้ตรงนี้นะนั่นก็คือว่าไม้อันนี้เนี่ยเป็นไม้ที่เราอ่ะเทียบเทียนมากสุดแล้วเอาไว้ตัดไม้ตรงนี้นะ ตรงนี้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 
ไหนไหน ไหน
อืม
โอ๊ยโอ๊ยเตะ
เองปีนข้ามมาเลย อะชึบขึ้นมาขึ้นมาอ่าอย่างนั้นแหละอืมอย่างนั้นเองก็ตัดไม้เลยนะ
ตัดไม้เหรอ
ตัดไม้เลย
กูยังก็กูยังตัดอยู่ตัด
เอ๊บ
เอ๊บ
อย่างนั้นแหละ ตัดไม้อย่างนั้นแหละยันนะก็ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
กูตายเอง
เฮ้ยน่าเศร้าจังเลย มันปรากฏว่าคือกูตายเองอะ โอ้โห นี่มันการตายที่อุบาทที่สุดที่เธอเคยเจอมาเลย โอเค กูจบคลิปแล้ว โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วกันด้วยล่ะ โอเค กูจบคลิปแล้ว บ๊ายบาย